สวัสดีค่ะพี่นักเรียนวันนี้พบกับข้าวหอมและ
แม่เก๋ค่ะ อี พี
ที่ห้าค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เช่นเคยค่ะแม่เก๋และน้องข้าวหอมนะคะจะมาสอนคำราชาศัพท์หมวดร่างกายห้าคำเท่านั้นนะคะจำให้ได้นะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ค่ะคำแรกข้อพระหัตถ์
ข้อมือค่ะ
คำที่สองพระชานุ
หัวเข่าค่ะ
คำที่สามพระชวี
ผิวหนังค่ะ
คำที่สี่บั้นพระองค์
เอวค่ะ
และคำที่ห้าพระอังคาร
เท่ากระดูกค่ะ
ค่ะเช่นเคยค่ะเก่งมากค่ะเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะให้นักเรียนกลับไปทบทวนคำราชาศัพท์หมวดร่างกายที่คุณครูสอนไปนะคะแล้วพบกันอีกที่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย